สวัสดีครับ Welcome to day 4 of our video blog on the book of Philippians.
ยินดีต้อนรับสู่วันที่ 4 ของวิดีโอบล็อกเกี่ยวกับหนังสือฟิลิปปี
A book about joy in the view of Paul.
หนังสือที่เกี่ยวกับความยินดีผ่านมุมมองของเปาโล
Look in Philippians chapter 1, verse 25 to 30.
เรามาดูในฟิลิปปีข้อที่บทที่ 1 ข้อ 25 ถึง 30
Convinced of this, I know that I will remain, and I will continue with all of you for your progress and joy in the faith, so that through my being with you again, your boasting in Christ Jesus will abound on account of me. Whatever happens, conduct yourself in a manner worthy of the gospel of Christ. Then, whether I come and see you or only hear about you in my absence, I will know that you stand firm in the one spirit, striving together as one for the faith of the gospel, without being frightened in any way by those who oppose you. This is the sign to them that they will be destroyed, but that you will be saved, and that by God. For it has been granted to you on behalf of Christ, not only to believe in him, but also to suffer for him, since you are going through the same struggle you saw I had, and now hear that I still have.
เมื่อข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้แล้ว ข้าพเจ้าก็ทราบว่าข้าพเจ้าจะยังอยู่ คืออยู่กับท่านเพื่อให้ท่านจำเริญขึ้นและชื่นชมยินดีในความเชื่อ เพื่อว่าเพราะข้าพเจ้าความปลาบปลื้มของท่านก็จะมากยิ่งขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าข้าพเจ้าจะมาหาท่านอีก ขอแต่เพียงให้ท่านดำเนินชีวิตให้สมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ เพื่อว่าแม้ข้าพเจ้าจะมาหาท่านหรือไม่ก็ตาม ข้าพเจ้าก็จะได้รู้ข่าวของท่านว่าท่านเชื่อมั่นคงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันต่อสู้เหมือนอย่างเป็นคนเดียว เพื่อความเชื่ออันเกิดจากข่าวประเสริฐนั้น และท่านไม่เกรงกลัวผู้ที่ขัดขวางท่านแต่ประกาศได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะเป็นที่ประจักษ์แก่เขาว่าพวกเขาจะถึงซึ่งความพินาศ แต่พวกท่านก็จะถึงซึ่งความรอด และการนั้นมาจากพระเจ้า เพราะพระเจ้าได้ทรงโปรดแก่ท่าน เพราะเห็นแก่พระคริสต์มิใช่ให้ท่านเชื่อถือในพระองค์เท่านั้น แต่ให้ท่านทนความทุกข์ยากเพราะเห็นแก่พระองค์ด้วย คือให้ท่านต้องต่อสู้เช่นเดียวกันกับที่ท่านได้เห็นข้าพเจ้าต่อสู้ และซึ่งท่านได้ยินว่าข้าพเจ้ากำลังสู้อยู่ในขณะนี้
Yesterday we saw Paul said that to live is Christ and to die is gain.
เมื่อวานเราเห็นเปาโลพูดว่าการอยู่นั้นเพื่อพระคริสต์และการตายเป็นกำไร
But for Paul to live, he is not living for himself. He said he lives so that he wants to see the progress of the faith of the disciple and see the joy of their faith.
เปาโลไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองแต่ว่าอยู่เพื่อการจำเริญของสาวก แล้วก็จะเห็นความยินดีในความเชื่อของเขา
I think that's why Joy was able to be so joyful in his life, because he's not thinking about himself.
เปาโลนั้นมีความยินดีในชีวิตมากเพราะว่าเขาไม่ได้คิดถึงตัวเอง
He always thinking of other people.
เขาคิดถึงคนอื่นก่อน
Even To live, he's not thinking about living for himself. He's thinking about other people's progress.
ขนาดมีชีวิตอยู่ก็ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่ว่าเพื่อความเจริญของคนอื่น
And he said, whatever happens, conduct yourself worthy of the gospel of Christ.
เขาบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามต้องมีชีวิตอยู่เพื่อจะสมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์
Whatever happens to him.
อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเขา
He, right now, in his life, is not a good situation, being in prison.
ตอนนั้นในชีวิตเปาโลไม่เป็นสถานการณ์ที่ดีเพราะเขาอยู่คุก
But he looked past the bad news and see the good news.
แต่เขามองผ่านข่าวร้ายได้แล้วก็เห็นข่าวประเสริฐได้
Because the gospel is the good news.
เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นคือข่าวดี
In spite of bad news, he still decided that he lived his life worthy of Jesus by being a disciple.
แม้กระทั่งมีข่าวร้ายในชีวิตของเปาโลเขาก็ตัดสินใจที่จะอยู่เพื่อพระคริสต์
Whatever happened, he made Jesus Lord of his life.
แม้กระทั่งอะไรเกิดขึ้นก็ตามเขาทำให้พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิต
Worthy of the gospel of Christ.
ที่สมควรกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์
Are you living the good news?
คุณอยู่เพื่อข่าวประเสริฐหรือเปล่า
Or are you just telling people the good news?
หรือว่าคุณแค่บอกคนอื่นเกี่ยวกับข่าวประเสริฐ
Do people see the good news in your life?
คนอื่นเห็นข่าวประเสริฐในชีวิตของคุณหรือ เปล่า
Are you living a life worthy of the gospel of Christ?
คุณมีชีวิตอยู่สมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์หรือเปล่า
Do people see Jesus Christ in you?
คนอื่นเห็นพระเยซูคริสต์ในคุณหรือเปล่า
Is your life a joy in Christ?
ชีวิตของคุณนั้นเป็นความยินดีในพระคริสต์หรือเปล่า
It's not easy, I know.
มันไม่ง่ายผมรู้
That's why Paul said we need one another. He said, standing firm in one spirit.
เปาโลบอกเราต้องการกันและกันเพื่อจะอยู่แล้วก็อยู่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
He said we need to be united. We need one another.
เราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วเราต้องการกันและกัน
We cannot do this by ourselves.
เราทำอย่างนี้คนเดียวไม่ได้
It's not easy.
มันไม่ง่าย
It's challenging.
มันยาก มาก
I know.
ผมรู้
That's why we need one another.
เราต้องการกันและกัน
In our church, we have discipleship partner.
ในโบสถ์นั้นเรามีสาวก
We have partnership.
เป็นการร่วมมือกันสาวก
And we spend time together.
เราใช้เวลาด้วยกัน
I hope you are doing that regularly.
ผมหวังว่าคุณทำอย่างนั้นตลอดเวลา
Because we need one another so that we can live our life worthy of Christ.
เราต้องการกันและกันเพื่อจะมีชีวิตที่สมกับข่าวประเสริฐ
And Paul said why they need to be united here.
เปาโลบอกทำไมเขาต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
He said, do not be frightened by those who oppose you.
เปาโลบอกอย่ากลัวกับคนที่ต่อต้านคุณ
Who and what are they opposing?
ใครหรือว่าอะไรที่เขาต่อต้าน
And what Paul is talking here is about false teaching.
ที่เปาโลคุยอยู่ตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับการสอนที่ไม่ถูกต้อง
False teaching is always there.
การสอนที่ไม่ถูกต้องมีอยู่ตลอด
Whether it's 2,000 years ago or even today.
แม้กระทั่ง 2,000 ปีที่แล้วหรือว่าตอนนี้ก็มี
Today, there's a movement that people, a movement of Christianity called Prosperity Gospel.
ตอนนี้มีการเดินใหม่ของคริสเตียนเขาเรียกว่าข่าวประเสริฐแห่งความมั่งคั่ง
And what is the prosperity gospel?
อะไรคือข่าวประเสริฐแห่งความมั่งคั่ง
They teach people that if you believe in Jesus, if you trust in God, God will bless you and you will be wealthy.
เขาบอกว่าถ้าคุณเชื่อพระเยซูแล้วคุณเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าจะอวยพรคุณและทำให้คุณรวยได้
If you give money to the church, God will bless you 10 times more.
ถ้าคุณให้ตังค์แล้วก็ถวายให้โบสถ์พระเจ้าจะให้คุณ10เท่า
It's about prosperity in this life.
เป็นเกี่ยวกับความมั่งคั่งในชีวิตนี้
But that's not what the gospel is about.
แต่นี่ไม่ใช่คือความข่าวประเสริฐ
What is the gospel?
อะไรคือข่าวประเสริฐ
It's the good news.
นั่นคือข่าวดี
And what is the good news?
และข่าวดีคืออะไร
Jesus died on the cross, and on the third day, he rose from the dead.
พระเยซูตายบนไม้กางเขนแล้วก็วันที่3ได้ฟื้นขึ้นมา
Jesus suffered for us so that we can have eternal life.
พระเยซูทนทุกข์เพื่อเราจะมีชีวิตนิรันดร์
We can have salvation through Jesus.
เราจะได้ความรอดผ่านพระเยซู
In verse 29 say, Christ is suffering.
ในข้อที่ 29 มันได้เขียนว่าพระเยซูคริสต์นั้นคือความทุกข์
To follow Jesus is to suffer for Jesus.
การตามพระเยซูคริสต์นั้นเราต้องทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์
Not prosperity gospel,
ไม่ใช่ความมั่งคั่งแห่งข่าวประเสริฐ
but true joy in our faith.
แต่ว่าความยินดีที่แท้จริงในความเชื่อ
Just like Paul.
เหมือนเปาโล
And Paul looked at the cross
เปาโลมองไม้กางเขน
as a good news.
เป็นข่าวดี
Because if you don't believe in Jesus,
ถ้าคุณไม่เชื่อในพระเยซู
the cross looks like a bad news. Right?
ไม้กางเขนอาจจะเป็นข่าวร้ายก็ได้
But if you believe in Jesus,
แต่ถ้าคุณเชื่อในพระเยซู
the cross is the good news.
ไม้กางเขนนั้นเป็นข่าวประเสริฐ
It's the gospel of Christ.
เป็นข่าวประเสริฐของพระคริสต์
So today we're so thankful that Jesus has come to die for us
แล้ววันนี้เราขอบคุณมากที่พระเยซูคริสต์ได้ตายเพื่อเรา
and rose from the dead on the third day
เราได้ฟื้นขึ้นมาวันที่3
to give us salvation,
เพื่อให้ความรอด
to bring good news to us.
เพื่อเอาข่าวประเสริฐมาให้เรา
But Paul said we need to conduct ourselves worthy of the gospel of Christ.
แต่เปาโลบอกเราต้องทำตัวให้สมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์
So today's homework
นั้นการบ้านวันนี้
is to how can I live my life worthy of the gospel?
เราต้องคิดว่าเราจะอยู่เพื่อสมกับข่าวประเสริฐได้ยังไง
What do I need to change in my lifestyle so that my life can be worthy of the gospel of Christ?
เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตยังไงเพื่อชีวิตเราจะสมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์
Thank you very much.
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ。